สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทางช่องของเรานะครับ วันนี้ผมก็มี ตัวเลขนำโชคนะครับของ เซียนบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเซียนบุรีรัมย์ก็เน้นๆมาให้นะครับ ที่ต่องวดก็ให้ วิ่งบนล่าง 02 นะครับ ก็ให้ 01 05 07 21 27 25 เลขฝันนะครับเลขฝัน 5005 นะครับงวดก่อนครับงวดก่อนก็ฝันเข้าเลขฝันนะครับ70ครับเข้าล่างเต็มๆครับ แล้วงวดนี้ก็มาให้มาอีกนะครับเน้น2คู่นะครับ มาให้นะครับครั้งที่2ก็ให้41 49 59 69 51 61นะครับ แล้วก็ขอฝากเลขนะครับขอฝากเลขนำโชคอีกชุดหนึ่งนะครับที่ มีคนฝันมานะครับ52 54 62 64 42ครับนี้เน้น42นะครับ ของเซียนบุรีรัมย์นะครับเล่น หลัก4เหมือนกันครับ49นะครับ49 59นะครับกดลงท้ายด้วย9นะครับแต่เลข4 42นี่ก็เป็นเลขคู่คู่นะครับไม่แน่อาจจะมาก็ได้นะครับปกติเลขก็จะมักจะเข้าคู่ขี้นะครับลองดูนะครับมาดู เซียน นะครับที่ให้ตัวงวดนะครับ ให้ตัวงวด ให้ตัวงวดก็คือ ตัวนี้นะครับ ที่เน้นนะครับที่เน้นมานะครับเลขเด่น บนล่างนะครับ02นะครับ02แล้วก็ให้01 05 07 21 27 25นะครับแล้วก็เลขฝันนะครับ เลขฝัน เลขฝัน5005ครับ งวดก่อนนะครับนี่ครับงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับก็เข้าเลขฝันนะครับ70นะครับวันนี้ก็มา ตรงนะครับ0550นะครับก็ลองดูในตรงนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ก็ลองใช้ดุลพินิจใช้พิจารณาดูตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับไม่มีใครทราบว่าจะออกตัวไหน นะครับเลขนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับงวดก่อนเข้างวดนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับก็ไม่มีใครทราบแล้วนะครับเราจะทราบว่าวันที่16พฤศจิกายนนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับเพราะนั้นก็ใช้วิจารณญาณใช้สติปัญญานะครับคิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับการเล่นต้องมีสตินะครับ คิดดูอย่าให้เดือดร้อนตัวเองและครอบครัวนะครับเล่นพอได้ลุ้นนะครับ ที่มาให้อีกนะครับหลังนี้ก็มาให้อีกนะครับ แต่เน้นคนละตัวนะครับตัวนี้นะครับให้มา เน้น 2คู่นะครับก็คือ49กับ59นะครับ แต่เลข9นี่ก็สวยนะครับเป็นเลขล่างนะครับ ก็สวยอยู่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขลงท้ายด้วย9นะครับเลข สวยนะครับเลขมงคลนะครับอาจจะเข้าได้แต่อย่าลืมว่านะครับเลขที่ไม่เน้นนะครับ61นี้ก็ ไม่แน่นะครับอาจจะเข้าก็ได้นะครับเพราะเลข61มันมาจาก061นะครับ ที่ออกไปแล้วนะครับ ซ้ำ2ครั้งด้วยกันนะครับเพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่เซียนก็ให้41นะครับ49 59เน้น49กับ59นะครับ แล้วก็มี69 51 61นะครับ ส่วนเลขฝากนะครับฝากมา ก็มี52 54 62 64แล้วก็42นะครับนี้ก็ลองไปพิจารณาดู ตัวเลขทุกตัวนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเพราะนั้น ไม่มีใครทราบนะครับ อาจจะเป็นเลขมงคลหรือว่าเลข เป็นโชคเป็นลาภของเราก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับ มีโชคมีลาภแล้วนะครับอย่าไปลืมไปทำบุญด้วยนะครับก็เซียนบุรีรัมย์ก็ให้มาทุกงวดทุกงวดนะครับก็เข้าเป็นส่วนมากนะครับเพราะนั้นก็ลองใช้ดุลพินิจใช้ วิเคราะห์ให้ดีนะครับ ใช้สตินะครับใช้ปัญญาก่อนที่จะ ลงทุนนะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับร่ำรวยเฮงๆปังๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ